สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ โตไปกับเราโตไปกับ Hope ค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงใกล้เทศกาลตรุษจีนเนาะ เราก็จะมาแนะนำขนมค่ะ เป็นขนมเทียนแก้วใบเตยไส้หวานนะคะ สูตรนี้นะคะไม่ต้องนวดค่ะ แล้วเราก็ไม่ต้องใช้ใบตองด้วย อร่อยหนึบหนับค่ะ แม้จะไม่ได้นวดนะคะ แล้วก็ทำง่ายมากๆเลยนะ ตัวไส้หวานนะคะ ก็หวานกลมกล่อมกำลังดีไม่หวานมากนะคะ ทานคู่กับตัวขนมที่มีความหนึบหนับเหนียวนุ่ม บอกได้คำเดียวเลยค่ะว่าอร่อยมากๆ แต่ก่อนจะไปดูวิธีทำนะคะ ใครยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเคี่ยวไส้ของเราก่อนนะคะ เราจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนในการเคี่ยวเขานะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมนะคะ ลงไปในกระทะได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็เทน้ำตาลทรายลงไปค่ะ สี่สิบ กรัมนะคะ ความหวานตัวนี้กำลังพอดีค่ะ ไม่หวานมากจนเกินไป สำหรับความหวานก็ปรับได้ตามชอบเลยนะคะ เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกวนนะคะ แล้วก็เคี่ยวตัวน้ำตาลของเราเนี่ยให้ละลายดีนะ กวนไม่หยุดมือเลยนะคะ จนกว่าเขาจะเดือดแบบนี้นะคะ ให้ฟองขึ้นฟูๆแบบนี้เลย หลังจากนั้นจะนำตัวมะพร้าวค่ะ เป็นมะพร้าวทึนทึกขูดเส้นนะคะ สามร้อย กรัมค่ะ ใส่ลงไปเลย ไม่ต้องใส่น้ำเพิ่มนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตัวมะพร้าวเนี่ยเขาจะมีน้ำออกมาค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เราจะยังใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนอยู่นะ คนให้ตัวน้ำตาลแล้วก็มะพร้าวเข้ากันดีเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเขาจะมีน้ำออกมา เดี๋ยวเราจะเคี่ยวนะคะ ให้ตัวน้ำแห้งเลย เนี่ยค่ะ แห้งประมาณนี้ก็พอ ไม่ต้องเคี่ยวนานจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวตัวมะพร้าวจะแข็งนะ ก็เคี่ยวให้น้ำแห้งประมาณนี้ก็พอค่ะ พอไส้ของเราได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟค่ะ ยกออกจากความร้อนนะคะ แล้วก็เอามาใส่จานไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะผึ่งนะคะ ตัวไส้ของเราให้เย็นตัวลงค่ะ ใช้ตัวไม้พายนะคะ เกลี่ยๆสักนิดนึงเพื่อให้ความร้อนเขากระจายตัวนะคะ พักเขาไว้ก่อนเลยค่ะ หลังจากที่เราพักตัวไส้ของเราได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาปั้นเขาค่ะ อันนี้แค่อุ่นๆนะคะ ไม่เย็นมาก กำลังดีค่ะ พอปั้นได้ ปั้นนะคะ ให้ตัวขนาดของไส้เนี่ยประมาณสักเหรียญห้านะคะ ความหนักก็ประมาณ ห้าถึงหก กรัมค่ะ พอเราปั้นไส้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักตัวไส้ของเราไว้ก่อน เราจะไปทำตัวเนื้อขนมกันค่ะ เริ่มจากการทำน้ำใบเตยนะคะ เราใช้ใบเตย ห้าสิบห้า กรัมค่ะ น้ำเปล่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นำไปปั่นนะคะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะ พอเขาละเอียดดีแล้วเราก็นำไปกรองบนตะแกรงแบบนี้ค่ะ ถ้าใครไม่มีตะแกรงก็สามารถใช้ผ้าขาวบางได้เลยนะ ใช้ช้อนกดๆเพื่อจะนำน้ำใบเตยออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปตวงค่ะให้ได้ สองร้อยมิลลิลิตร แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะไปผสมแป้งกันค่ะ เทน้ำใบเตยลงไปนะคะในภาชนะที่เราจะใช้ผสมนะ แล้วก็ตามด้วยแป้งมันค่ะ เราใช้แป้งมัน หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ ในสูตรนี้นะ เทลงไปสักสองครั้งนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันดีค่ะ แนะนำนะคะ เวลาผสมแป้ง ให้ใช้ภาชนะทรงสูงแบบนี้ดีกว่า เพราะว่าจะทำให้ผสมง่ายขึ้นค่ะ แป้งมันเขาค่อนข้างที่จะผสมยากนิดนึงค่ะ พอคนแป้งมันละลายดีแล้วก็ใส่ตัวหัวกะทิลงไปนะคะ หกสิบมิลลิลิตร ค่ะ คนให้เข้ากันดี แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย ห้าสิบ กรัมค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ ให้น้ำตาลละลายดีเลยนะ เสร็จแล้วเราก็จะนำส่วนผสมของเรานะคะ ไปกวนนะคะ ไปกวนในกระทะด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะ ใช้ไม้พายนะคะ ในการกวนจะง่ายที่สุดค่ะ เราจะกวนเขาไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าตัวส่วนผสมของเราเนี่ยจับตัวประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้เราก็ปิดไฟค่ะ แล้วก็ยกออกจากความร้อนได้เลย พักตัวส่วนผสมไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทาพิมพ์ของเราค่ะ ใช้น้ำมันพืชนะคะ ทาพิมพ์ซิลิโคนของเราให้ทั่วๆเลย ให้ชุ่มๆเลยนะ ขนมเทียนของเราจะได้ไม่ติดพิมพ์นะคะ วันนี้เราใช้พิมพ์ซิลิโคนขนาด ห้า เซนนะ สูตรนี้ได้ทั้งหมด สิบห้า ชิ้นค่ะ แล้วเราจะมาหยอดส่วนผสมกันก่อนหยอดนะคะ ก็คนส่วนผสมแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะจับตัวกันนะ คนเสร็จแล้วก็หยอดได้เลยค่ะ เราจะหยอดลงไปในพิมพ์แค่เศษหนึ่งส่วนสี่ก่อนนะคะ เพื่อรองก่อนเราจะใส่ไส้ลงไปนะคะ พอหยอดเสร็จแล้วก็นำไส้ที่เราเตรียมไว้นะ มาใส่ลงไปได้เลยค่ะ ใส่ลงไปตรงกลางเลยนะคะ พอเราใส่ไส้เสร็จแล้ว เราก็จะมาหยอดค่ะ หยอดตัวขนมของเราเนี่ยให้เต็มพิมพ์เลยนะ ให้ปิดไส้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเขาล้นออกมานะคะ รับรองค่ะว่าขนมเทียนไม่ล้นออกมาแน่นอน ใส่ให้เต็มๆไปเลยค่ะ เพราะเวลาเขาสุกเขาจะสุกสวยเลยนะคะ เวลาแกะออกจากพิมพ์ก็จะสวยเลยค่ะ ขยับนิดนึงนะคะ เผื่อเวลาที่เราเอาไปนึ่งเขาจะติดกันนะคะ หลังจากนั้นเราจะนำตัวขนมเทียนของเราไปนึ่งบนน้ำเดือดค่ะ เป็นเวลา สิบถึงสิบสอง นาทีหรือจนกว่าขนมจะสุกค่ะ ผ่านไป สิบ นาทีนะคะ ให้เราเปิดฝาไวๆเลย ตอนนี้ขนมของเราสุกดีแล้วนะคะ ยกเขาออกจากความร้อนได้เลยค่ะ นำออกจากตัวรังถึงนะคะ แล้วก็เรียงไว้แบบนี้จนกว่าเขาจะเย็นตัวสนิท ย้ำนะคะว่าต้องเย็นสนิทเลยไม่งั้นตัวขนมจะติดพิมพ์ค่ะ หลังจากที่เย็นสนิทแล้วนี่ค่ะ เราก็แกะออกจากพิมพ์แบบนี้ค่ะ ค่อยๆเลาะขอบไปออกมาง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมเทียนแก้วไส้หวานของเราเป็นขนมเทียนแก้วใบเตยนะ สวยงามมากๆเลยค่ะ จัดวางให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อด้านในกันค่ะ จะเห็นได้ว่าตัวขนมเทียนแก้วใบเตยของเรานะคะ มีความมันเงามากๆ แล้วตัวเนื้อขนมนะคะ ก็นุ่มหนึบนุ่มลิ้นมากๆเลยค่ะ แล้วทานคู่กับไส้ที่มีความหวานกำลังดีนะคะ ฉ่ำๆกับตัวมะพร้าวที่เราเคี่ยวมาอย่างดีนะ อร่อยมากๆเลยค่ะ สูตรนี้แล้วก็ทำง่ายมากๆเลย ไม่ต้องปั้นนะคะ ไม่ต้องนวดให้เหนื่อยแรงเลย ใกล้ตรุษจีนแล้วนะคะ สำหรับใครที่จะทำไว้ไหว้หรือว่าจะทำไว้เป็นของฝาก หรือจะทำไว้ทานเอง ยังไงก็ฝากสูตรนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปถัดไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ